ครับก็มาเริ่มกันในเรื่องของข่าวคราวที่จะนำมาคุยกันในวันนี้ครับน้องปอนครับทราบข่าวว่าทางบรรดาสื่อมวลชนของจังหวัดอ่างทองของเรา
ครับพี่
แล้วก็ร่วมกับทางผู้สื่อข่าวฝ่ายข่าวของสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง 5 เขาจัดกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ครับ เป็นโครงการที่ดีมากเลยครับพี่ชื่อโครงการว่าโครงการพาน้องเข้าเรียนร่วมสานฝันเด็กไทยในถิ่นทุรกันดาร
ครับ หมายความว่าเด็กๆไม่ค่อยชอบเข้าโรงเรียนเหรอ
นะครับ ไม่ใช่พี่
อ๋อ
<laughs> คือหมายความว่ามาช่วยเหลือน้องๆเขานะฮะ
อ๋อ
และในถิ่นทุรกันดารซึ่งในครั้งนี้ก็มาจัดกันที่โรงเรียนวัดพายทองอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองครับ
เนี่ย บ้านเรานี่เองลองไปทราบรายละเอียดจากน้องปอนครับ
ครับเมื่อวันเสาร์ที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2555 เวลา 9 นาฬิกาครับ นายนรินทร์ตั้งประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองครับได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมพิเศษพาน้องเข้าเรียนร่วมสานฝันเด็กไทยในถิ่นทุรกันดารณโรงเรียนวัดไผ่ทองอำเภอป่าโมกครับซึ่งในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับพี่ติ๋วครับเป็นกิจกรรมของสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ฝ่ายข่าวสำนักงานใหญ่จากกรุงเทพเลยนะครับได้ร่วมกับสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดอ่างทอง
ครับ
เพราะว่าท่านนายกของเราครับก็คือพี่ภาดลชัยลักษณ์ก็เป็นผู้สื่อข่าวช่อง 5 ด้วย
ก็ได้นำทีมมานะครับ
นะครับ ได้นำทีมมาจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือนักเรียนโดยการจัดเกมกีฬาพื้นบ้านอาหารแล้วก็แจกถุงยางชีพรวมทั้งได้แจกผ้าห่มกันหนาวนะฮะแก่ชาวบ้านจำนวน 400 รายนะครับซึ่งในครั้งนี้นะครับได้มีเจ้าหน้าที่แล้วก็นักข่าวทั้งส่วนกลางแล้วก็ส่วนท้องถิ่นของสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 แล้วก็ในบรรดาของพี่ๆสื่อมวลชนของจังหวัดอ่างทองครับได้มาร่วมกันบันทึกเทปโทรทัศน์แล้วก็ออกข่าวกันไปแล้วด้วย
ครับ
นะครับซึ่งในวันนั้นเองกิจกรรมของพวกผมก็ไปด้วยครับพี่ Angthong News เราก็ไปนะฮะ
ไปช่วยอะไรเขาบ้าง
วันนั้นก็ไปเล่นเกมกับพวกเขาครับแล้วก็ได้มีการจัดอบรมให้กับน้องๆนักเรียนให้เป็นนักข่าวรุ่นเยาว์นะครับให้น้องเขาได้สัมผัสนะพี่ว่าการทำงานสื่อมวลชนเป็นนักข่าวนะฮะต้องมีเป็นยังไงบ้าง
ก็คล้ายๆว่าเราไปแนะแนวให้เด็กๆได้รับทราบถึงวิธีการเป็นผู้สื่อข่าวเป็นสื่อมวลชน
ใช่ฮะ ใช่ครับ
ก็เผื่อจะฉายแวว
ฮะเพื่อ
เด็กๆก็จะได้มาเป็นผู้สื่อข่าวหรือว่าเป็นสื่อมวลชนที่ดีในอนาคตด้วย
มีแวว ครับ วันนั้นก็มีน้องๆที่มาเข้าร่วมโครงการนะฮะเป็นจำนวนมาก
ครับ
แต่สำหรับการที่มาอบรมนักข่าวรุ่นเยาว์นะฮะก็มีประมาณ40คนด้วยกัน ทุกคนเก่งหมดครับพี่ โอ้เห็นน้องเรียนแค่วันเดียวเองนะฮะ
ก็สามารถทำ
สามารถทำได้คือวันนั้นพวกเราเนี่ยก็ไปจัดห้องข่าว
ครับ
ให้กับน้องๆเขาโดยมีอาจารย์ปุ้มฮะอาจารย์อัยมันอัยรากุลวัฒน์นะครับ
ครับเป็นวิทยากรบรรยายให้เด็กๆได้ทราบ
ใช่ฮะ น้องๆได้ฟังกันเรียนแค่4ชั่วโมงนะฮะแล้วก็มีการทดสอบให้น้องๆได้มาลองอ่านข่าวกันจริงๆ
อีกหน่อยอาจจะส่งข่าวให้กับคุยข่าวอ่างทองเราก็ได้นี่
โอ้โหนะฮะ น้องๆนักข่าวเยาวชนอาจจะมามีตัวนักข่าวน้อยๆนั่งกับเราตรงนี้ในอนาคตนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ก็เป็นข่าวเด็กๆนะฮะ
นะครับไม่แน่นะอนาคตอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะฮะเดี๋ยวพอมีโครงการดีๆแล้วเราจะรีบประชาสัมพันธ์กันต่อไป
ครับก็เป็นน้องๆที่ป่าโมก
ที่ป่าโมกครับใช่ฮะวันนั้นมีนักร้องสาวฮะพี่ ชุติมาหลานย่าโม
อ๋อครับ
นะฮะเนี่ยฮะได้มาร้องเพลงให้
มาร่วมกิจกรรมด้วย
ใช่ครับได้มาให้ความบันเทิง
ก็มากับทีมงานช่อง 5
ครับผมไม่สร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมแล้วก็ประชาชนตรงนั้นนะฮะได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนั้นด้วยพี่
ก็เท่าที่ดูไม่ใช่มีแต่เฉพาะเด็กๆผู้ปกครองมากันเต็มเลยมีกิจกรรมเมื่อสักครู่ก็เห็นอยู่นะครับมีกิจกรรม
ใช่ครับเพราะว่า มีกีฬาพื้นบ้านฮะกีฬาพื้นบ้านเล่นเกมต่างๆเก้าอี้ดนตรีอะไรเงี้ยครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือทางหัวหน้าฝ่ายข่าวของช่อง 5 นะครับเขาบอกว่ามาช่วยเหลือน้องๆนักเรียนมาแจกถุงยางชีพแล้วก็มามอบผ้าห่มกันหนาวทั้งหมด400 ชุดครับ
ครับและงานนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนะครับท่านนรินทร์ตั้งประสิทธิ์
ครับ
ซึ่งก็คุยข่าวอ่างทองขอต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองท่านใหม่ท่านเพิ่งย้ายมานะครับเมื่อต้นเดือนนี้เอง
ครับ ฮะ ครับ ใช่ฮะแต่ว่าท่านก็เคยเป็นท่านปลัดจังหวัด
ใช่หลายท่านก็คงจะคุ้นๆกันอยู่เคยมาออกรายการของ ผู้ว่าพบประชาชน
ครับ
ที่ทางอ่างทองนิว
ท่พวกเราได้เคยได้ถ่ายทำไปแล้วนะครับ
นะคีรับ ครับ ก็วันนี้ท่านกลับมาอีกครั้งหนึ่งเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองก็ในนามของคุยข่าวอ่างทองก็
ท่านได้กลับมา ฮะ
ยินดีต้อนรับท่านก็คงจะได้
ครับ
ทำข่าวทำคราวกันแล้วก็มีข่าวท่านอยู่บ่อยๆนะครับวันนี้ท่านเปิดข่าวแรกเลยก็คือ
ครับผม ฮะใช่ครับ
ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการลงไปพาน้องเข้าเรียนนะครับ
ครับ